มา
เดี๋ยวสิว่ากินบ่บอกแต่ว่าลองคิด
เออไปกินนู่นน้องจะเล่นหก มันหกเปียกแม่
น้ำมาแล้วจ้ะ
ไปอันโจน้ำแข็งอันโจไป
หนูอยากมาพี่
ว่าอยากมา
นี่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 หนูเหยียบส้มตำแม่ลูก
ไปเอาไปซ่อนเลยมันจะเปียกชุดน้อง
เนี่ยเหยียบส้มตำโอเค
ภาษา เธอให้ลุงหยอดนางน้ำ
หนูยับเออ ไอ้ซีมึงติดให้อัน
ไอ้
หลักนั่น
อร่อย
เออ
ดูอาจารย์ละ
เฮ้ ซีนี่ก็ได้เหรอ
เออ เอ้ยลุงคุยซีตก
โอ้ยกูสิ
เพื่อไปอาจารย์มาตักให้ลุงหยอดได้เร็ว
เอาจานให้ หยอดนางบัวได้ดับคือไอ้
ได้ลองครับ
บอลสู้สู้
น้ำเดี๋ยวนะ
เออ
โผล่มันออก
ไปหนังก็ยันอ้วนเนาะ
แต่ดาจะสุก
ได้ยังมากินเนี่ยวะ
มันสไปแล้วไม่แก้ว
น่ะ
มาอิมเจ้าเตี้ย
อืม
เนี่ย
โอ้ยสารเราเติบๆนะตัว
อืม
เผ็ดได้นี่
แม่เวียทุกยังก็ทนเลย อันนี้มือเนี่ยมือรุ่นเลย
ก็เวียมันสิบายว่าบายให้กันนะ
จับผักเด้อ
เขาปุ่นไม่ต้องไล่ทุกคน
เอาติดตาม
เวียมเกิดหลง
ก็ให้สร้างตั้มสั่ว
ผู้ใดบอกทำสิ
ก็ลุงยอดแล้วหัน
เอออันถ่ายเจ๋เวียมจะง่ายนะ
บ้า บอกว่าปูปลา
กินเยตนาฝน
เพิ่นน่ะหนูบอกว่าตำปลาพนะบอบอตำสั่ว
ตะเรกไม่ว่าเอาตำปลา
ตำปลาเบา
เออ
บิงอย่านั่งอย่างนั้นเปื้อน
เอาน้องขึ้นลูกน้องจะขึ้นรถมันจะเลอะ
มันแก่บ่น
จ้ะเนาะ
เฮ้ยฮะ แกเล็บหน่อยหยอดบกได้เตอะ
โอ้ยไอ้
ไอ้เหี้ยที่ใบตรง
หนูเอาทิ้งเลยแก้วเอาทิ้งเลยลูกมันจะหกใส่น้องเร็วๆ
เด้งไม่หอยเพื่อน
เวียมันง่ายฮะ
จับจะแกโอ้ยจับตัวน้องใบให้อุ้มก่อนให้อุ้มก่อน
อ๋อ
เออได้
น้องใบ
เงือบให้แฟน
มันไม่ตายหรอก
ให้มันอุ้มนะ
เดี๋ยวให้มันเล่นก่อนเดี๋ยวไปก็ อยู่ได้แหละให้มันเล่นก่อน
อืม มันดื้อ มันดื้อหนูมันดื้อลูกมันดื้อ
มันไม่ตายหรอก ให้มันเล่นก่อนให้มันเล่นก่อน
มันขี้ดื้ออีใบ
หนูคิดว่ามันยอมหนูเหรอ
เออ หางจังใจเงี้ย
อืม
น่าอยู่อาซีสอ
เน่าอ่ะนางเบื่อ
ตกลงสแกนหน่อย
โต
มดลกโนโกนอะไรเนี่ย
ตาเหรอ
จ้าถามหลไปจ้า
ผู้ใดไปเก็บมาขายเพิ่นบ่แต่สุบันแต่แถนว่ะ
ตาสว่างกับตาเสวยแหละเป็นระวบมา
ก็น่าจะเอาว่าเลื่อนนะ
อืม
ก็เอาเพื่อนตา อืมก็ตาคุณปุ้ยเอา
แต่ของเพิ่นอยู่
งั้นบอก
ไม่เคยกินดิบ
อร่อย
แซ่บอยู่ดิ
ออกฝาดๆหวาน
เหรอ
ใจน่ะมีเครื่องแต่แบบ มันตุกสงบจิหรอ เอิมปะลาบ
หลาบก็จะไงฮะ
มาเทียด
หลับไงนะ
อ่างหลาบ
เนี่ยยิ่งบุก
จะต้องไปหวัดละเงียดเธอ
ฉันเพิ่งที่รู้กิน ปีครั้งแรกปีที่แล้วเองเนี่ย
ความกูสิเจ้
ก็ไงเนาะกินเปิงมัวกินอะแล้วเขาไม่ชอบกินหรอกมันฟอฟอมันยังไงแม้ไปต้มติดใจแต่เราไปตลาดนัดซื้ออีก
ปะก๊อบไง កប់ទៅដាក់លឹកជីក៏ក្រាស់ដាក់លក់លក់នឹងស៊ុំទៅជីនោះឆ្អិនល្អ
กอบเธอเอ่ยกอบซีนว่องใช่ไหม
កប់ធ្វើឡាបបាទแม่คนทานลาบอันเกินมาที่แต่ลาบ
พูดอยู่ได้ยินอยู่ แต่เขาใช้น้ำยาดีเหรอ
ชิชาโด
ดีกว่าบ้านโน้นเหรอ
เปรน้ำยามันผมมันจะกระด้าง
ไม่ได้ทำปีที่แล้วว่าจะไปทำมีแต่คนบอกว่าไม่ดีไม่ดี
นี่ปลายเขาก็ไม่ยืดหรอกเขาใส่แต่โคน
พอเพิ่นหู เพราะอันเก่ามันยังเหลือ
อันที่บายแล้วมือลง
หัวบัน
บายมัน
ยืดบ่มักตรงว่ะ เหมือนมันเด้งกลับคืนอ่ะ
คุณสิแจ้นะ
ลูกพ่อแม่คนก็จะตึกเรียนดักบกเรียนตีโอ้ยงานลูกเลย
นอกจากผมคนที่สวยจริงๆอ่ะ
สิได้งาม
ไปซีลองมาเพื่อนไอ้ถึงจะ
แล้วนั่นเขาทำดีไหมเนี่ย
ก็อีคัดก็ว่าดีอยู่
เพราะแค่มันไปทำบ้านคือสแจเสีย
แต่งงว่าของประดิษฐ์คือบ่ค่อยตรงกันเลย
ปล่อยมันปล่อยปล่อย
ไป ไป
ผมก็จังคนเห็นผีนี่ บิ่ง
ทีนี้หน้าตามันไม่ยิ้มเยี่ยมเลยเนาะ
เดี๋ยวให้มันไปเทพก่อนน้องไบร์ท
มันก็ไปแล้วเราได้เล่นสมใจแล้วแหละ
อีนี่ก็ ร้านที่โอนนี่
อีบิ่งมันก็หูจักหยอกหยอกเลย
มาตอนไหนวะผมก็มาอย่างดี เมื่อกี้มั้งตอนใส่ถุงป่ะ ตอนใส่ถุง
เดี๋ยวมันก็ไปแล้วนี่ ไม่อยู่อาบน้ำอยู่
เอาไปวันนี้นะ เมื่อวานไอโยมไอ้นั่นมันได้มาไปลงได้
มั่ว
เอาเหรอ
จำเผิก
มันรู้ว่ามันจะไปวันนี้ป่ะ
มันก็ไม่ได้นอนอีกมันก็ไปนู่นเขารถล้มมัน
ก็หมูกี่รถดูติด
ดีแล้วแหละมันไม่กินเมื่อคืน
อยู่หลังเดี๋ยวมวยเนี่ยนอนทีมงานเยอะน้อง ฝรั่งมัดเลย ตองกู
เขาไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเขาไปต่างประเทศหมดแล้วว่าแมนบอก
เขาไปต่างประเทศหมด
เออ
ที่จริงไม่ต้องส่งกู ที่จริงเนี่ยนะเพิกนอกแถวนู้น
อะไร
มากัด
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
ได้ตัวยิงมา
เออเดี๋ยวแม่เป่าให้
เจ็บเหรอ
คนตรงกู
เดี๋ยวพี่ไว้เอามันไปฆ่าเด้อมันกัดหนูเด้อ
บ่แม่นหรอกมันคือสีอันนี้นะอิมอ่ะ
เออ
อิม
พี่อิม
ให้พี่อิมค่ะ มัน
บึงขาอีบิง
ดามคือปี
ฮัลโหล เออกูเรียบร้อยไปแล้วนั่งกินเขาอยู่
น้องไบร์ทน้องไบร์ทอย่าพาน้องไปนู่นลูกเดี๋ยวน้องจะไปกรุงเทพแล้วเอาให้น้องเล่น เชื่อกำลังมาตึก
ใช่
เจ้านางไปเยี่ยมมันหน่อยจะง่ายจัง
โอ้เขาก็มีรถของเขา
โน่นนางในสเก็ต
มันก็นัดจ้องเครื่องบินมันก็ไปกันเนาะ
เออเนาะ
นัสลอย แม่เอ็น
โอเคลบยางไงเนี่ย
บ้านม่านตะอมไงเนี่ย
บ้าน เก็บไปพัน
โอ้
โอ้ยก็แบ่งเตา ใบหลักซ้ายขวาตุกโยโตตะพันตะเพชรดีด
ตบเห็ดด้วยบ้านติดลง
โอ้ยเพชร
อาทิตย์ละ7-8 พันก็มี
เออ
อาทิตย์ละ7-8 พันก็รวยฮะ
มีอ้วนรวยคนเดียว
แจ้งมันแต่ยอดกินเลี้ยงส้มตำ
บอกเอาแบ่งพันให้หนูเลยหนู
อาทิตย์หนึ่งตั้ง7-8 พันเนาะ ใส่เหรอ ใส่เหรอ
ไอ้จังก็ออกไอ้ชิบ
เอา
ไม่จุลกอันลกมึกนั่นไป
ไปไม่
กันลวกว่ะ
ก็นี่
มันแก่ยังวะนี่
โจเวียต้องมัดมัดอยู่ไหนซับดิ
เมื่อมันแก่
แกกินแต่ของแกลำแซ่บ
ของแกเหนียวเด้อกินบ่แสบ หาอ่อนๆน่ะแสบ
ยายแก
มันเลอะลูกมันเลอะมันเลอะ
เอาไอ้ก็แกล่ำเจียวเหมือนลูก
กระปุกแมงส้มยั่วเต่า
ส้มใส่กี่ตัวจุงกุยสี
เขาอีหิงเตอโอย ซี่เต่าตุ๊กตรหอย
สามโต
ใบตู่
ไปอย่าพาน้องเล่นดินนะ
เททิ้งให้น้องจับเร็วๆแม่ก็จะไปแล้วเททิ้ง
จะเปื้อน